ใช่บ่
ก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปีนะรู้ไหม
ปู่แยกแยกแยกมาทางกันนี่ดูปู่งามบ่นี่ปู่
เออว่าจังไหน ไหน
นี่ครับ กับพี่นิดนี่ไหมครับปู่ รูปแม่ครูนี่ไหมครับ
เขาเอาทานเขียนนะโอ้
<laughs>
โอ้ยภาษาเท่านี้
<laughs>
คือแรกก็พออีกเยอะเอาทานแต้มเอา
ครับปู่
เมื่อคู่กับเจ้าคือนั้น
<laughs>
ยึกยึกกอกหลอกปานตกกับเช้าทั้งนอนว้า
<laughs>
พวกเราใจกับผู้ชายมาเถอะ
บ่รอดเพราะปู่ว่ะ
ใช่แค่หนังแหว่งหนังว่าใช่แหว่งไทยพอ
<laughs> มาดพี่นิดเพิ่นครับปู่ <laughs>
เอาคือข้างไฟเขียนพ่อก็เขียนไปจะเขียนเออรุ่นหลังพ่อรุ่นหลังพ่อพ่อเห็นข้างพ่อนึงโอ้เบิ่งกันนะ
<laughs>
ใครรู้พ่อบ่อยากงองก็คืออะไร
ครับปู่
เขาบอกแล้วนะ
หน้าตายิ้มบุญตัวปู่ หน้าตาแม่ครูครับ
ใช่น้ำมันคู่บ่
ครับ
<laughs> ยิ้มยิ้มแล้วจะไม่เห็นตา
ตาไปรู้ไถหลักรับไว้
ยิ้มหลายปู
เห็นครูอยู่บอกมาคู่
ยิ้มหลาย
ปู่ให้รางวัลนั่นใหญ่หลายก็เลยดีใจ ปู่เลยยิ้มคักเลย
ตาจะไม่เห็นเราอยู่นะ
ครับ ตาจนบ่เห็น
โอ้ทั้งอวดทั้งอวดมา
<laughs>
แล้วป่านนี้ก็บ่อื้อผู้มากแต่ว่าบ่อยากให้เป็นปูที่ผู้นี้
<laughs>
น่ะมีคนคิดอยู่เด้ออยากให้พ่อบอกค่ะว่าผู้ใดโอ้กูบ่อยากให้แม่ปูนะกูอยากให้เป็นแม่คู่ธรรมดากูเออกูบ่อยากพาผู้นี้กูแล้วคนคิดแบบนี้ใจฝันเอาเถอะว้า
สิบ่ตีกันบ่ปู
บ่แน่นะเนาะ
ครับปู่
เป็นแม่คู่ดีคือคือกันนะ
<chuckles>
อย่าเป็นเถอะเออเป็นนั่งเท้าอย่าเป็นมันยากมันยากน้ำข้นเป็นปูนี่นั่งเธอเลยให้คนฟังพอเบาเลย
ครับปู่
ดีมากใช่ไหม
ครับปู่
เนาะ
ครับ
จะอยากเป็นนั่งจะอยากเป็นนี่แล้วเขาอืมมาหาเงินใช่เป็นเงินเป็นคืนอืมถ้าเป็นปูนี่ไม่ได้เป็นเงินไปเลย
ครับ
มันไปอยู่
ครับ
ถ้าเป็นคนธรรมดามันจะหนีเนาะ
ครับ
เนาะ
ครับปู่
นั่งเตะเปะที่นี่ก็บ่เสียดายด้วยนะเนาะ
ครับ
อืมรวมความงามกับของ
<laughs>
เอออันนั้นปรารถนาเนาะอืมปรารถนาจากผู้เงินไงผู้ให้ห้าเกิดมาคือเก่าอยากได้ผู้งามผู้เก่าอืมบ้าคือคือจะคือเออน้ำมะพร้าวกับเขาทาที่จะอยู่
ครับปู่
แต่ว่ามือว่างนี่ว่าจะกินน้ำมะพร้าวเนาะ
เมื่อวานนี่ อืมครับ
ว่าขอเพิ่มจักหน่วยเลยว่า
ขอเพิ่มจักหน่วย ได้อยู่ครับปู่
อืมมันคือหรอไหม
ครับปู่
กินว่าอย่าบ่อื้อมาอื้อ
ครับ
มือว่างนี่บ่ได้กินเนาะอืม
ครับ
ว่าชดสองชดสองอืม
เดี๋ยวความรอสิลดเนาะปู่
ใช่อืมข้ามเราแต่ลดลงนะมือว่างบ่ได้กินอืมวันนี้จะเอามากินสองลูกสองลูกสองลูก
เอาบักพร้าวมากินสองลูกแม่นบ่ปู่
เออต้องกินสองลูกก็ลืมอืม
ครับปู่
มันจังจะถูกตำราเข้าใจไหมอืมถ้าไม่กินสองลูกไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่านนะเออเออลูกร้านถามมาเรื่องว่าลืม
ครับปู่ ครับปู่
พอรถกระดือเขามาขายกระดือว่าจับอืม
ครับ
คือให้ผู้ขาตัวใหญ่ว่าทานว่าอืมวันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบเจ็ดหวยออกใช่ไหม
จ้าปู่
ครับปู่
ว่าจะให้ออกสิบหกแต่ทำไมออกสิบเจ็ดพ่อก็ยังพูดอยู่ไง
ครับปู่
อืมคือให้ออกสิบหกนั่นแหละแต่ว่าเขาให้ออกสิบเจ็ดเข้าใจยัง
เสีย ครับปู่
บ่ได้บอกหลายโตบอกแค่นี้นะอืม
สิบหกกับสิบเจ็ดนะ
ก็แล้วแต่ก็เหมือนว่าเรื่องบ้างบ้านเด้อรางวัลวันที่สิบเจ็ดนะบ้านคือออกบ้านที่สิบเจ็ดไม่ออกสิบหก
ไม่
ปกติออกสิบหกแต่ทำไมเขาให้ออกสิบเจ็ดเข้าใจไหมอืมเอาจะขอถามว่าอายุแม่คู่เลยนะอืมแต่ยังคือเก่าอายุแม่คู่ก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเพิ่งจะห้าสิบเอ็ดเข้าใจไหมเออ
ครับปู่
อืมไม่ถึงเปลี่ยนไปไหนเออเขาจะครบปีไหมเออ
ครับ
มันก็เหมือนเดิมค่ะกูไม่ว่า
ครับผม
ปีเก่าผ่านไปปีใหม่มาเยือนเออแม่คู่กับเพิ่มขึ้นอีกแม่วะเพิ่มขึ้นอีกก็มีแค่นี้ว่ามือรัดตุนรัดตูแล้วว่าเลยคืออะไรพอก็จะถอนแล้วเดี๋ยวได้สึกจัดถึงใจนะกันยังว่าเรื่องออกถึงเกิดอืมปกติออกถึงหกแต่ออกถึงเกิดอืมพอดีอายุแม่ครูก็ครบห้าสิบเอ็ดพอดีในปีนี้พอท้อท้องห้าหกหกเข้าใจยัง
ครับ ครับปู่
อืม ไม่แค่นี้แหละ
แต่มันอันนี้ตกลง
ไม่ได้พูดอะไรมากมายเจ้าถือเนื้อมาให้ถึงเด้อ
<laughs>
ตองไปขอถามนะตองหรือยัง
ของ ของแล้วจ้ะ
ตองแล้วครับปู่
ให้ให้เฮียให้ห่วงมันเบาๆ
บ่ได้
เออร่างขา เดี๋ยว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 มาชิมดูก่อนอืมเอื้อใครเกี่ยวกับผู้ปั้นมันบ่
น้ำ หมดแล้วเด้อ
ปูสิ
เนี่ย
ครับปู่
จ้า
ทั้งฟันทั้งวุ้ยหน้าวุ้ยหลังโอ้โอ้ตายตายตายว่าค่ะ
ปูขอโทษ
กูฟันเป็นบ่เนาะเฮ็ดเป็นคือหนักหน่อยบ่เนาะผัดว่าเด้
ครับปู่
อ้าคือเก่งค่ะ
นางน้อยบ่อยู่คือว่า โอ้ นางขายเหี้ยนคือเฮ็ดดีแท้ ปู่ว่า
อย่าปาก
<laughs>
เออดื่มคือความรักไม่ได้
<laughs>
หุบปากนะยืม
ครับปู่
รูดเชือกนะยืม
ครับปู่
รูดเชือกนะ
<laughs> ครับปู่
นี่คือลูกที่สองนะยืม
<laughs> ครับปู่
โอ้ยคำบ่ได้นั่งขายเหี่ยเนี่ยบ่ได้กินเลยสองหน่วยนะ
ครับปู่
เนาะ
ครับ
เออนั่งน้อยกะอืมกับเข้าไปนั่นนะอืม
อืม <chuckles>
แต่ว่าการยื่นน้ำแขกโบราณ
เออ <laughs>
คือมันก็อืมคือนั่งขายเหี่ยผ่าผ่านว่ะดาวาเดอร์ ดาวาเดอร์เอาปักเผาเนามาพอ
เดี๋ยวลูกเดียวสุดท้าย
เดี๋ยวชิมดูก่อนนะ
หมดแล้วเด้อ
อีหยังเบิด
บักพร้าวเบิดว่าซั้นปู่
ไม่คืออืดอืม
อยู่ตลาด
อืม
มื้อวานนี้คายากงานบ่ได้ไปตลาดปู่ ก็เลยบ่ได้ซื้อมา
รวยคือถ่ายคือแขกเรื่อง
แซ่บติปู่
ทั้งหวานทั้งเย็นทั้งหอมให้มันได้คือคือให้มันได้คือคือนะให้มันได้คือคือ
<laughs>
ยังมาถึงมือแทบแทบยืม มาตู่เลยบักยืม
ครับปู่
งานพอกินให้เบิ่งว่าบักพร้าวพอมือ เข้าใจ
จ้าปู
โอเค
ครับ ครับปู่
ขั้นบอกบอกมันรู้เรื่องนี้นางนางนางมันรู้เรื่องนี้ แค่อือเด้อบ่มันยองกินได้เลย
ครับปู่
ลูกจะไปซื้อไปปู
เออกินน้ำบักพร้าวเอาอีนั่งหนักหน่อยหรืออีนั่งกอกอคือไปซื้อ
ลูกจะไปซื้อ
ปล่อย
อีนั่งกอกอจะไปซื้อเดี๋ยวให้รางวัล
จ้าปู
ให้ตื้อให้ตื้อเดี๋ยวให้ตื้อมาเด้อ ให้ตื้อมาเด้อคือไปซื้อช่วงไหน
ลงหอเหรอจ้าปู
ช่วงไหน
ช่วงบ่ายจ้าปู
บ่าย
บ่ายสาม
บ้ายไหน
บ่ายสามปู่
บ่ายสามจ้าปู
บอกให้มันถึงต้องบอกบอกเออ
บ่ายสามยี่สิบนี่ล่ะปู่
เออไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ก็แล้วก็
บ่ายสามพอกระเทินจ้ะปู
อืม
ก็ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ก็
จะบ่ายสาม
เดี๋ยวหามันก็เริ่มหาตึกกันแล้วมันมีหลายยี่ห้อเนาะ เออเหรียญบ่มือว่ะ
ไป
เหรียญบาทจังถึงนะ บ่มือ
ปู
บาทเออบ่มือ
หาเรื่องบาท
หลาย
เออก่อนจะไปง่ายๆเว้ย หาถึงหายให้กูอันไหนเนาะ เอากะหาหมอมันมือเลยมือ ใบตองกลุ่ม อันนี้ไม่ใช่ใบตองกลุ่มเลย
ครับปู่ <laughs>
อืม อืม อันนี้ก็ใบพักหอม ใบพักหอม เด้อเด้อมือบ่น้องจะไปชื่อบักผ้า one two three four five six seven เออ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  บ่มือ น่ะ คือ one two three four five บ่มือ นับก็เด้อ เอออันนี้คือ อ่ะเอาจัง เหลือเท่านี้ละเอาไปคือป่ะ
จ้าปู่
หายเท่านั้นละเรื่อง
ครับปู่
เท่านั้นละอืมจะชออีกเด้อบ่า
ครับ
ได้เท่านั้นละเอาไปไว้ เก็บของของพักข้างอืม อีแม่ก็ก็ไปซื้อให้มันได้เด้อ
จ้าปู่
หายเท่านั้นละอืม เออหมดแล้วเนาะ
จ้า
หมดภาระหน้าที่แล้วเนาะ
ครับปู่
อ้าวให้ลูกหลานมือฉกมือหลักมือฉกมือไม้อายุวันนะสุขะภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆชื่อชื่อว่า
สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าจ้ะปู่
สี่สิบปู่
ก็ตามอืมเท่านั้นละ
ปู่ก็ได้
ขนาดปูว่าบ่ให้สอน
ขนาดบ่ให้สอเดะนี่
เออก็ว่าสี่สิบห้าสี่สิบบ่บอกว่าบ่ให้ซอ
แล้วว่าสี่สิบบ่ให้สอก
ให้เพิ่นนับเอา
กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องนะครับเนาะบ่ว่าแอดครับจะลงคลิปใดครับก็ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าครับ เอฟ ซี ครับที่รอครับตัวเลขเด็ดๆของปู่ ตาปู่ชีปะขาวมื้อนี้ครับเอฟ เอ่อปู่ตาเพิ่นก็ บอกนะครับอายุของแม่ครูครับห้าสิบปีครับย่างไอ้ก็ครบห้าสิบเอ็ดปีแล้วครับห้าสิบเอ็ดปีใหม่ๆคือเมื่อวานนี้ครับผมตัวเลขเด็ดๆของปู่มื้อนี้ก็คือห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ หนึ่งเก้า เก้าเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะอ่านี่ครับตามนี้นะครับเด้อ สามตัวก็มีหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้าปูต่อปูตาต่ออายุให้แม่ครูใหม่ก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ด ครับพี่น้องหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับเนาะปูตาต่ออายุให้แม่ครูใหม่ครับอันก็ต่อเก่าก็คือหนึ่งศูนย์เก้า ครับผมสำหรับเลขติปปูให้อ่าเงินใบใบยี่สิบแบ่งธนาคารบัตรแบ่งยี่สิบให้น้องไอ้นะครับเนาะครับเลขท้ายเงินก็คือสามสองเก้าสองนะครับสามสองเก้าสองแต่ว่ามื้อนี้ปู่บอกมีเป่าอยู่เด้แตงโม ปู่บอกว่ามีเป่าครับสำหรับเงินใบยี่สิบนะครับเนาะนี่ปู่ให้เอ่อ น้องไอ้ครับผม สำหรับปู่ตาให้ติปแตงโมครับผมวัดขึ้นหัวใจให้แตงโมก็คือสิบแปดนะครับเด้อหนึ่งแปด ครับ แล้วก็แอดยิมครับก็ได้แต่งขันขึ้นคารวะปูครับเมื่อวานนี้มันเป็นวันพระบ่ได้คารวะปูนะครับมื้อนี้แอดก็เลยแต่งขันขึ้นคารวะปู ปูบอกอ่า หัวใจวัดคลื่นหัวใจของแอดได้เก้าสิบเจ็ดคือกันครับครับของเสี่ยเอกครับก็เป็นตัวเดียวคือเก้าเสี่ยเอกเกวันครับก็ได้หลายท่านเนาะครับเนาะเกิดแบบว่าได้เก้าเจ็ดคือกันครับผมมีเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับตามอ่าที่แอดลงไว้นะครับเด้อถือวงกลมไว้แต่ว่าก็อย่าลืมเป่าครับ นี่นะครับเด้อ ครับให้แตงโมสิบแปดให้ยิ้มเอกวันเก้าเจ็ดพี่น้องครับผม และกา ปูให้เกวันไปซื้อน้ำบักพร้าวครับ แล้วเรียกธนบัตรไอ้หรือว่าเงินแบงค์ใดก็บ่มีครับบัตรที่ใดก็ได้คือเหรียญครับที่ปู่กำออกมาให้จากอ่า หีบสมบัติปู่นะครับมานับได้ สี่สิบห้าเหรียญ คือว่าสี่สิบห้าบาทนะครับเนาะสี่สิบห้าบาทปู่ได้ว่า ได้ยักบาทสี่สิบบ่ว่าท่านว่าครับสี่สิบกับพิจารณานะครับเด้อสี่สิบ สี่สิบหรือว่าจะเป็นจำนวนเหรียญก็คือสี่สิบห้าบาท ครับผม ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็สุขๆมันๆนะครับเด้อครับเฮ็ดอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการส่วนปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องครับฝากผ่านมาทางช่องบ่ว่าช่องอ่ายิ้มหรือว่าช่องแตงโมหรือว่าช่องไอ้ครับก็นำขึ้นถวายปู่ตาปู่ชีปะขาวให้แล้วครับก็ตั้งจิตอธิษฐานครับขอโชคขอพรขอโชคขอลาภจากปู่อ่าใหญ่ปู่ใหญ่ก็คือปู่ชีปะขาวหรือว่าปู่ตาเฮาเนาะครับเนาะครับก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกทุกท่านครับปีใหม่นี้ครับก็ขอให้มีแต่โชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการบ่ว่าหน้าที่การงานครับบ่ว่าหน้าที่การเงินหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่ฝากปัจจัยผ่านมาทั้งช่องเพื่อที่อ่าเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าของขวัญวันเกิดให้แม่ครูครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับบ่ว่าหน้าที่การงานบ่ว่าหน้าที่การเงินครับผม ครับสุดท้ายนี้ครับทั้งช่องกับบ่มีอันใดแล้วครับกับปู่ตาเฮาก็เว้าให้ฟังโดนแล้วครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆกับอ่า ปู่ตาเฮาประทานโชคให้ได้อครับเด้อให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆกับค่าอาหารกลางวันมื้อนี้หรือว่าคุณล่ะครับตอนกลางค่ำกลางคืนครับ เอฟ ซี กับพิจารณา หืม ติครับ เอฟ ซี ครับให้ เอฟ ซี สิบแปดกับของแตงโมออกแล้วครับสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดอ่าออกแล้วครับพี่น้องนั่นล่ะครับกับพิจารณาดีๆครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านสุขๆมันๆลำๆรวยๆแอดก็ขอกราบสวัสดีครับ
ค่ะแตงโมขอกราบสวัสดีค่ะ โอ้ไปกวาดหูผู้ใดไอ้ใกล้สิกวดเบิดละ โอ้ยแต่แต่แต่